ขันนี่บ่หลวงปู่
อืม ผู้ใดเป็นผู้ใดหืมอยู่บ้านใด
อยู่บ้านตูมเจ้า
บ้านตูมบ้านตูมใส่เฮ้ย
ตูมพ้นเดืออยู่นะเจ้า
โอ้ตูมพ้นเดือ
โดย
ตูมพ่อบ้านคำพ่อบ้านพัน
โดยโดย
พ่อบ้านพันน่ะเท่านี้ยังอยู่บ่เฮ้ยอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เฮ้อ
นี้ใด
อันนี้อันพองอนพอหยังเดี๋ยวพ่อบ้านงอนเนี่ยพอเพิ่น
เราเสียละได้
นี่อันไหน
พ่อหนุ่ยน่ะ
เออ
เราเสียแล้ว
พ่อบ้านพันได้ยังบ่
พ่อพันยังอยู่
โอ้บ่ทันได้ตายเนาะ
ยังยัง
เออบอกเพิ่นมาลิ้นน้ำยาปูนะ
โอ้อันขออนุญาต
ไปจังไดมาจังไดหืม
นี่ละไปทำมาค้าขายนี่ละ
โอ้บ้านตูมบ้านตูมค้าหยังขายหยัง
ค่าดินขายดินเจ้า
บ่ได้ขายยาบ้าบ่
บ่ได้
บ่คันขายยาบ้า
ผิดกฎหมายน่ะ
คันขายยาบ้าแล้วมาขายยาปูได้จักสิบมัดเศร้ามัดยาปูต้องการบ่มีบ่
<laughs> บ่มีแล้ว
ยาปู อ๋อยาปูหิวแล้วเอามาเอามาเอาหลายๆได้เอาน้อยบ่เอาได้
อ่า
ซื้อหยังก็ซื้อหยังซื้อหยัง
แขก
ซื้อแขก
โดย
บ้านตูม
บ้านโพนตูม
เมืองอุทุมโพนตูมเนาะ
บ้านโพนตูมเมือง
อ๋อบ้านโพนตูมเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตมาห่วมสร้างน้ำอาจารย์ปูผาขาวมีปัจจัยอยู่เท่าไหร่นั่น
มีปัจจัยอยู่
เท่าไหร่นั่น
สิบปลายพัน
เออไปมันเท่าไหร่
เบิดสิบ
ฮะอ่าบันทึกบันทึกอ่าจดแต้มไว้
หกเจ็ดสิบแปดพัน
สิบแปดพันกีบสาธุอนุโมทนายังอยู่บ่เงินในถุงนั่น
ยังอยู่หับหลายมีแล้ว
บ่ ฟาดให้มันหมดใช้เป็นหยัง
เงินบ่หลายแต่ปัจจัยมาก
แน่นั่น
โดย
เงินบ่หลายแต่ใจมาก
เออ
โอ้โห หัวใจนี่สุดยอดเลย
เออ
อืม
มาเก็บบุญเฮ็ดทานนี่แล้ว
อืม
ให้ทำมาค้าขายได้ขึ้นได้ดี
โอ้
เออ
โอ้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 
เดี๋ยวได้มันถูกมันยากเนาะ
อืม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 
สา ธุ
อืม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 โอ้อยากได้บุญ เออ นะคันคันเจ้าบ่ห่วมทำบุญนำอ่ะอีพ่อก็บัดสร้างครัวแล้วอีพ่อบ่ให้ตายเด้
โดย
อีพ่อหาเงินเด้อสร้างครัวนะ นะยังสิได้หลายนะ อันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีสร้างรถนะ
เอาเอาเอาพอพอนะ นี่แหละสิสร้าง
เอ้ยโดยโดย
นี่แหละนะสิบเท่าไรเลยนี่บ่เอ่อเจ้าเอาบ่ต้องจกอีกนะฮะ พอแล้วเอาไป ไปปอนตัว เออนะไปเออปอนเอาปอนเข้าไปเออบ่ให้ลมพัดเนี่ยปูไว้ดีดีๆคืนมายามอีกปะโถ อ่าอยู่บ้านโพนตูม เมืองอุทุมพรนะ
โดย
ร่วมสร้างขวนน้ำอาจารย์ผู้ผาขาวมีปัจจัยอยู่สิบเท่าไรเกาะ
สิบแปดพัน
อ่าสิบแปดพันกีบสาธุอนุโมทามินะ สุขกายสุขใจเด้อ
ไปนาแล้วประเทนแล้วเวเข้ามา
นะ น้าอยู่ไสนี่
แล้วอยู่สวนอยู่ทั้งพุทธ
อ้าวคืออยู่ไกลบ้านตูมแท้
เออแต่มาแต่พูดเลยมาแต่แต่พูดเลยมาบ้านพี่บ้านน้อง
โอเคโอเคนั่นนอนเห็นเหือไฟบกให้เขาเฮ็ดให้สิแห่แต่ที่นี่แหละสิแห่จากห้องการน่ะเขาไปหาวัดเออคล้ายๆกับว่าเอ่อออกไปเชิญเอาพระเวทนะเขาวัดลักษณะนั้นนะก็เลยยายปูมาก็เลยมาตั้งจุดอยู่ที่ห้องการนี่เลยเออมาตั้งจุดอยู่นี่เออเขาก็เฮ็ดทุกมื้อแหละปฏิบัติทุกมื้อแหละนะ
โดย
อายุวัณโณสุขังพลังสุขกายสุขใจตลอดไปด้วยเถิดสาธุอนุโมทามิเด้อ